ขอต้อนรับสู่ดินแดนอุทยานมัจฉา แหล่งปลาม้า พิธีกำฟ้าสืบสานตำนานคนไทยพวน ล้วนงดงามตักบาตรกลางน้ำสายนาที ประเพณีเลื่องลือชา บางปลาม้าถิ่นคนดีศรีสุพรรณ เริงระบำปลาม้า เจ้านี้หนาน่ารักใคร่ ชื่อเจ้าปลาม้ารือชาไกล โลดลำพองแหวกว่ายในสายนที รุ่งอรุณอุ่นรับแสง แหล่งวิถีกลางสายชล คนริมน้ำ
เออเออเออ เอย เชียบ เชียบประเพณีงามล้ำล่องอยู่กลางนาวาสืบทอดพระศาสนา รักไว้ ชักพระเล่นเพลงคลื่นเพลงทวนหน้าร้อยปีสืบมา ร่วมใจตักบาตรกลางน้ำบางประมาสุพรรณบุรีสายศรัทธาสายนาที ของเรา เอ่ยสายศรัทธาสายนาทีเอ่ยเราเอ่ย ตักบาตรกลางน้ำบางประมาสุพรรณบุรีกลางน้ำกลางน้ำบางประมาสุพรรณบุรีสายศรัทธาสายนาที ของเรา เอ่ย เชียบเชียบ
พิธีกำฟ้าภูมิปัญญาบรรพชน ศรัทธาอันเปี่ยมล้น วิถีชนคนไทยพวน กำฟ้าถือฟ้าร้อง เสียงกึกก้องทั่วเถิกคาม เผาข้าวหลามบูชาพระบ้านโพสี ขอบคุณผีเหล่าเทวา หลั่งน้ำฟ้าชื่นชีวี ประเพณีทรงคุณค่า บางปลาม้าสุพรรณบุรี
ค่ะสวยงามนะ ผ่านไปนะคะการแสดงของนักเรียนโรงเรียนบางปะมาสูงสุมารผดุงวิทย์ค่ะก็ต่อยังมีต่อนะคะอีกชุดหนึ่งค่ะ
ตลาดเก่าร้อยปีที่กึกก้อง บ้านเก้าห้องบางปลาม้าหน้าขวนขวาย ตำนานเก่าเล่ามาว่ามีชาย ชื่อว่านายเจ๊กรอดยอดนายหง มาค้าขายริมน้ำทำเป็นแคร่ สร้างเรือนแพเรียงรายพร้อมขายส่ง แต่งงานกับนางแพนั้นจนมั่นคง คราวเคราะห์ลงโจรปล้นร้านผ่านฆ่าเมีย นายบุญรอดขนย้ายขายบนบก พร้อมกับยกตลาดใหม่ มิให้เสีย ชื่อตลาดเก้าห้องซองโจรเพลีย สร้างหอเสียมีเวรยามติดตามโจร แต่งงานใหม่กับส้มจีนได้ยินชื่อ นามเลื่องลือเหลียงพาณิชย์คิดโลดโผน วางผังใหม่ตลาดนั้นป้องกันโจร ค้าขายโอนผ่อนปรนคนเชิดชู ตลาดใหม่ริมน้ำในยามนี้ หนึ่งร้อยปีเรือนไม้เก่าเขาสวยหรู มีของกินของใช้ย้อนให้ดู น่าเชิดชูตลาดเก่าเล่าเรื่องจริง
ค่ะนะคะจบไปนะคะเป็นการแสดงของโรงเรียนบางปะมาสูงสุมานพลุนวิทย์นะคะวิถีชีวิตของคนบางปะมานะคะตลาดเก้าห้องนะคะแล้วก็งิ้วเปลี่ยนนาซึ่งมีที่เดียวนะคะในจังหวัดสุพรรณบุรีค่ะขอบคุณค่ะ